ใจพาข่อยกินแตะหอยนี่ติ
อืม
ฮะ
กินหอยบำรุงหอยเนาะ
โอ้ติอืมอืม
สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องคะวันนี้ได้เมนูหอยบำรุงหอยอีกแล้วค่ะ <laughs> แซ่บพี่น้องคะเห็นหอยแครงก็อยากหอยแครงอีกเนาะจ้ะ
อืมไก่ปีใหม่เมนูแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องคะเมนูกับแก้ม
แมน ใกล้ปีใหม่เนี่ย หอยแครงขาดไม่ได้มาค่ะพี่น้องแซ่บน้ำกันจ้า
ลุยเลยบ่แพท
อ่าเอาเลยค่ะ
เอาสดน้ำก่อนโอ้น้ำคือดำดีแท้พี่น้องโอ้สอนงานหอยแครงจีนี่
อืมเหมือนเฮียนมีแต่แบบนี้
พี่น้องว่าอย่าสดแห้งเมนูสดเบาๆเบาได้เบาจ้า
อืมพี่น้อง มันจะเข่าข้อบ่
อืมสำลักพี่น้องเป็นห่วง
อืมแซ่บ
มาได้อค่ะพี่น้องค่ะอืมทั้งหวานทั้งกรุบพี่น้อง
แซ่บ
ใจพาข่อยกินแตะหอยนี่ติ
อืม
ฮะ
กินหอยบำรุงหอยเนาะ
โอ้ติ
คือมันไงเหรอบ่
หอยไงเหรอแพทพอแล้วเอาเอาหน่วยสำนีเด้อมันไงเด้ออย่าใหญ่กว่านี้เด้ออืมอืม
หอยแครงเลือดพี่น้องค่ะ
หอยแครงเลือดแซ่บเด้อจ้ะมันหวาน
ไปเห็นงานงิ้วบัวขาวก็เลยซื้อมาเนาะ
อืมนะ หอยแครงเลือดอร่อยหวานกรุบอืม
ฮะ
มาแล้ว
ได้ค่ะไปเอาเลยลูกไปเลยค่ะหืม
ไปเอาขนมให้ลูกสาวจ้ะพี่น้องค่ะอืมพี่น้องค่ะจะเป็นเลือดๆแบบหวานหวานอืมมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์แม่นวลกับน้องแพทขอบคุณที่ support ครอบครัวแม่นวลนะคะพี่น้องจ๋ากินผ่าไปเลยแพทนะ
เอาเลยเออ
อืม
มาต่อเฮา
อืม
น้ำแดงๆ
น้ำฉ่ำมากค่ะ โอ้แกะแล้วก็มีดติเนี่ย
อืม
อืมนึกว่ามีแต่อยู่ติดเปลือก แกะไว้แล้วก็มีโอ้ยหอยจ้ะพี่น้องค่ะ
มันสิขาดตอน
หวานหวาน อืม ถ้าเป็นผักบุ้งนี่ยอดมันสิ สิบ่มีสารยูริกดีเนาะแผ่นเนาะ
ยอดมันมีกับว่าเนี่ย นั่นเจ๊บอกให้เด็ดออกบ่
มาก ถ้าเป็นผักบุ้งจีนนี่จะบ่มี สารยูริกคือผักบุ้ง ขาวหน้าบ่นี่นะ
มันจะบ่คือกันอยู่บ่คะพี่น้องคะ บ่รู้
นั่นแหละ ยอดผักบุ้งจีน มันก็ว่ามียอดอ่ะ นี่หันยังสิจังเป็นตะเด็ดนะพี่น้องค่ะผักบุ้งสิมา
หรือว่า
แต่ผักบุ้งจีนแบบนี้คงบ่มีมันมาจากพี่น้องค่ะ เนาะแบบสงสัย ถามความรู้กับพี่น้อง
ถ้าพี่น้องเดือจะมาทำข่อย
อาจจะเป็นบางเพราะผักบุ้ง อืม
เส้น
ใกล้ปีใหม่แล้วจ้าพี่น้องค่ะ เตรียมเมนูอร่อยเลย
ขาดไม่ได้ก็คือหอยแครงด้วยพี่น้อง
เมนูกับแกล้มจ้ะพี่น้องค่ะ พี่น้องทางงานกรุงเทพลงมา ทางเมืองนอกลงมาเนาะแพทเนาะ มายามบ้านปีใหม่ได้มาบ่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ
สิบ่หยุดหลายมื้ออยู่บ่
ขึ้นฮอดอันผู้บ่ได้มาเนาะจ้ะลางเที่ยก็งานลางานบ่ได้ในแพท อืม ปีละเทื่อ เหลือตุนอยู่เด้อจ้ะผู้มาบ่ได้ แถมพ่อแม่ก็ขึ้นฮอดพร้อมเด้อแพท อืม
ผู้ใดมาบ่ได้ก็จะมาช่วงว่ามันเทศกาลพี่น้องค่ะ
อืม
แต่เทศกาลน่ะบ่ดีดอก
ก็อยากให้มาช่วงเทศกาล
คนหลาย
<laughs> มันจังม่วน อืม
คนหลายเมื่อยรถพี่น้องค่ะ นั่งก็สิฮอด
อืม ผักบุ้งสองอันนี้จะมาผักบุ้งอย่างแบบ
มาครับบัวเนี่ย
ไปกับมา
กรอบ
อืม อืม แซ่บ ตำใส่หอยแครงขอกันขอกันพี่น้องค่ะ พี่น้องเอ้ยขาน้ำเก๊กฮวยอีกแล้ว
โอ้ยข่อยได้แล้วมาใหม่ยาย
อย่างอ่ะ
อืม เหล้าบ๊วย
บ่
ลืม ข่อยเห็นส่อง TikTok แล้วกินหยังก็ตามเราสิเป๊กอันนี้ก่อนเทละจอกเทละจอก
เอาไว้ เอาไปหั่นแล้วมันจะมาเบิด
แต่ว่ามันหวานหวาน
อืม
เดี๋ยวเขาต้องเฮ็ดคือเรา
อืม
เป๊กก่อนกิน
บ่
กูละจอก
อืม หวาน
ไก่ที่ชุ่มหมดแล้วเหรอเธอ
อืม หมดตัวบ่ซื้อมา อู้หวานแบบ อืม หาเก็บกินแต่หอยมา เชิญพี่น้องไปมือ ไม่ใช่เนี่ย กินเอากินเอาเสียบาย
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
เมนูโปรด กินจนลืม
ปวดคักจนลืมเจีย
แซ่บๆนำกันเด้อจ้า
หลายอันหลายแนวพันละวันพี่น้องค่ะลางเที่ยก็ว่ามันเอื้อนแล้วแต่
ประสาทบ่ดีปานใดเด้พี่น้อง
อืมหอยหวาน อืม หากินแต่หอยมันนะ กินหอยบำรุงหอยพี่น้อง อืม อืมผักนี่ผัก
หอยแครงบำรุงเลือดอยู่บ่
หืม
นี่เนาะ
แล้วเหรอ ไปศึกษานำแน่ถามแต่พี่น้องไง
ขี้คร้านเนาะพี่น้องค่ะให้พี่น้องอะตอบ
ถ้าเฮ็ดคลิปเด้มันยากแต่
อืม พี่น้องมันตอบไวกว่าเฮาหา พี่น้องเพิ่นรู้
อืมแก้วแก้ว หวานเด้อค่ะพี่น้องค่ะมันเด้อจ้ะสดสด ใกล้ปีใหม่แล้วสิได้ไปหาปิดงอกพี่น้องค่ะ เอามาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันแม่อีกแล้ว โอ้จ้า
หวานฉ่ำอ่ะ อืม มะเขือเทศจ้ะพี่น้องค่ะ คือหวานแต่จะได้มากสดๆเลย หอยสดพี่น้องค่ะมึง สดมาก อืม มันสีแดงๆแบบนี้พี่น้องค่ะ อืม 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 กรอบ ไม่คาวด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ หวานหวาน
ไม่เดี๋ยวข้าวจะหมด
อืม
หมดจริงๆ
โอ้ สอน YouTube ด้วยพี่น้องเป็นสิล่ะ <laughs> ถ้าสอนว่า YouTube ก็สิดีกว่านี้จ้ะ
เนี่ยหอยแครงเคยซื้ออันแนวอันนั้นมาแล้วพี่น้องใส่ดีอยู่ดอกสองเทื่อแรกเทื่อที่สามมันหลุย
เจ้าเงี้ยบ่
อืม ก็เลยใส่ส่วนดีกว่า
อืม อืมอ่ะ
อืม สวัสดีค่ะมัน
อืมจับ
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินมุมม่ามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยจ้า
บ๊ายบาย